คุณไหมทำงานแบบนี้คุณไหมไม่มีแฟนเหรอครับ
โอ้ยไม่มีหรอกไม่มีผู้ชายที่ไหนเขารับได้หรอกนะ แล้วก็อีกอย่างเช่ก็ชิวๆด้วยเพราะว่าทำงานหาเงินเลี้ยงตัวเองได้พ่อแม่ก็ไม่อยู่แล้วด้วยอ่ะ
แล้ว คุณฟางล่ะครับ เขาไม่มีแฟนเหรอ
ยายฟางอะเหรอมันมีผัวแล้วจะหนู เลขอย่างนะผัวมันอะก็รับได้ด้วยนะเพราะมันทำงานแบบนี้มานานแล้วจ้ะ
ครับ
โอ้ แต่งตัวสวยเป็นพิเศษเลยนะ
ก็แน่นอนสิ ถ้าไม่สวยแกก็คงไม่เอาหรอก
ตั้งใจทำงานแล้วก็รีบกลับมาด้วยล่ะ
ฉันก็ตั้งใจทุกวันแหละ แกก็ตั้งใจทำงานด้วยนะ ทุกวันเนี้ยฉันหาเงินได้เยอะกว่าแกอีกนะ
เออนะแล้วนี่แต่งเสร็จหรือยังอะเดี๋ยวจะได้ไปส่ง
เสร็จแล้ว แต่วันนี้ไม่ต้องซิ่งนะ ฉันกลัวว่าผมจะเสียทรง
จ้า ลองล่างนะ
โอเค
คืนนี้ น้องฟางอยู่กับพี่ทั้งคืนเลยได้ไหมจ๊ะ
ก็ถ้าอยากให้อยู่ด้วยเนี่ย ก็ซื้อดิ้งเพิ่มสิคะ
แต่พี่ไม่ได้อยากซื้อดริงก์นี่ครับ พี่อยากซื้อน้องฟางไปอยู่กับพี่ทั้งคืนมากกว่า
อืม ถ้าเงินถึงก็ดิวค่ะ
แน่นะ อืม
แล้วพี่จะเอาใครดีล่ะคะหรือว่าจะเอาทั้งคู่ดี
ว่าแต่น้องชื่ออะไรอะจ๊ะ
ชื่อไหมค่ะ
น้องไหม
ใช่ค่ะ
ไม่เอาอ่ะ ไม่ตรงสเปคพี่อะ เอาเป็นว่า พี่เลือกน้องฟางดีกว่า เราไปได้เลยไหมครับ
ฟังตรงสเปคเหรอคะ ว้า แบบนี้ก็ปฏิเสธไม่ลงสิคะ
ถ้าอย่างนั้น เราไปกันเลยดีกว่าครับเครื่องติดแล้วอะ
ได้ค่ะ
โทษนะครับน้องไหมอย่าว่าพี่เลยนะ เพราะอย่างเงี้ยพี่ถึงไม่ได้เลือกน้องอะ
ผู้ชายก็เลือกแต่แกไงฟาง แบบนี้ฉันจะขายออกไหมเนี่ย ส่วนสูงไม่มีปัญหาในที่ราบเว้ย
เฮ้ย นี่แกทำอะไรอ่ะ
ก็จะให้น้องฟางเป็นของพี่คนเดียวไงจ๊ะ
แกอย่ามาคิดทำอะไรชั่วๆนะ
จะไปไหนแล้วฮะ
ไป
อีฟางอีกะ
กะพ่อมึงดิเฮ้อย่ามาดูถูกอาชีพฉันนะกระจัว
นี่เป็นไงผู้ชายเมื่อวานอะเครื่องแรงไหม
โอ้ยแรงบ้าอะไรอ่ะมันเล่นของแถมยังดูถูกอาชีพเราด้วย
เฮ้ยจริงดิแล้วแกรอดมาได้ยังไงอะ
ฉันเอาเข่ากระแทกไข่มันไปเรียบร้อยแล้วเกือบตายเหมือนกัน
ทำไมไม่เรียกเจ้ไปสมทบด้วยล่ะฮะอยากจะเตะยอดหน้ามันอยู่เหมือนกัน
โอ้ยช่างมันเถอะมันคงเข็ดไม่กล้ามาที่นี่แล้วแหละ เจก็เหมือนกันจะไปไหนกับใครก็ดูให้ดีๆนะ
เรื่องแบบนี้ก็มีด้วยเว้ย เออนี่แก เมื่อวานเขาก็มานะ
ขอนั่งด้วยนะคะ
ครับ
ชื่ออะไรเหรอคะแล้วมาคนเดียวเหรอคะ
ชื่อกันครับ มาคนเดียว
ฉันฟางนะคะแล้วนี่ก็ไหม สนใจให้เราดื่มเป็นเพื่อนไหมคะดื่มละ500
ได้ครับ
ดื่มแค่เนี้ยเมาแล้วเหรอ
อันนิดหนึ่งครับ
สนใจจะไปต่อกับฟางเปล่า ฟางลดให้ราคาพิเศษเลยนะ
แต่เจ้คิดถูกกว่านะแถมประสบการณ์เยอะกว่าด้วย
เจไหม
ผมว่าผมขอทำความคุ้นเคยกับพวกพี่ๆเพื่อนๆก่อนดีกว่านะครับ พอถึงเวลานั้นจะได้เต็มที่ไงครับ
จ้ะ มาที่แบบนี้อยากรู้จักพี่ๆเพื่อนๆงั้นก็เชิญตามสบายเลย เจดูแลไปแล้วกันฉันไปดูแลโต๊ะอื่นแล้ว
วัยรุ่นน่ะเขาก็ใจร้อนแบบนี้ละจ้ะ ไม่ต้องกังวลนะเดี๋ยวเจ้เนี่ยจะนั่งดื่มเป็นเพื่อนเอง ดื่มจ้ะ
ครับ คุณใหม่ครับ คุณใหม่ทำงานแบบนี้คุณใหม่ไม่มีแฟนเหรอครับ
โอ้ยไม่มีหรอก ไม่มีผู้ชายที่ไหนเขารับได้หรอกนะ แล้วก็อีกอย่างเจ๊ก็ชิวๆด้วย เพราะว่าทำงานหาเงินเลี้ยงตัวเองได้ พ่อแม่ก็ไม่อยู่แล้วด้วยอ่ะ
แล้ว คุณฟางล่ะครับ เขาไม่มีแฟนเหรอ
ยายฟางอะเหรอ มันมีผัวแล้วจะหนู เลขอย่างนะ ผัวมันอะก็รับได้ด้วยนะ เพราะมันทำงานแบบนี้มานานแล้วจ้ะ
ครับ
ชนจ้ะ
แหม กลับมาซะเช้าเลยนะ สงสัยคงได้แขกเยอะละสิท่า
โอ้ยได้กับผีอะไรล่ะ
โอ้โห สภาพเหมือนหมาเลยเนาะ
วันนี้เมาฟรีเลยแม่งไม่ได้สักคน แล้วแกอะไม่ได้ผู้หญิงกลับมาเลยนะสิ
ฉันก็อยู่มานานแล้วอะไอ้พวกเด็กใหม่หน้าหลอนก็โผล่มาตั้งเยอะแยะใครจะสู้มันได้วะ
ดูดิ เออจริงด้วยก่อนหลอกมันตั้งเยอะ
แหมทำมาเป็นว่าฉันแก้วแก่ขึ้นเยอะเหมือนกันเลยวะอีกหน่อยเนี่ยเขาต้องเรียกป้าแล้วมั้ง
แล้วรักป้าคนนี้ไหมล่ะ
โคตรรัก
ทำไมวันนี้ไม่ค่อยมีแขกเลย
อย่างแกไม่มีแล้วอย่างเจ้จะเรียกว่าอะไรหรอ
หมายถึงแขกในร้านเนี่ย
คุณกัน แหมติดใจอะไรหรือเปล่าจ้ามา3 วันติดเลยอ่ะ
ก็น่าจะติดใจพวกพี่สองคนละมั้งครับ
มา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 นั่งก่อนเลยจ้านั่งเลยจ้า แล้ววันนี้จะเอาใครดีละจ้าน้องฟางหรือว่าเจ๊ใหม่ดี
เอาทั้งสองคนเลยก็ได้ครับ
ได้สิแต่วันนี้ต้องดื่มเยอะๆเลยนะสุดหล่อของพี่
ครับ แล้ว ต้องดื่มเยอะขนาดไหนอะครับ
ก็ดื่มไปเรื่อยๆอ่ะดื่มไปเยอะๆเดี๋ยวมันก็อร่อยเองแหละ
ครับ
น้องคะขอ3 แก้วค่ะ กินเยอะๆเลยนะ
<coughs> ไม่ต้องป้อนก็ได้ครับผมคิดเองได้ครับ
เฮ้ย อะไรของน้องเนี่ยไม่เคยมาเที่ยวเด็กดิ้งหรือไงยั่วนิดยั่วหน่อยก็ไม่ได้นี่ฮะ
ฟางใจเย็นๆก่อนมานี่ มานี่ ใจเย็นๆก่อนสิ
แต่นี่มัน2 ครั้งแล้วนะเจ้ฉันไม่เคยเจอลูกค้าแบบนี้เลยอะคนบ้าอะไรมาเที่ยวในที่แบบนี้แต่กลัวผู้หญิงเข้าหาแล้วจะมาเพื่ออะไร
หรือว่าเขาอาจจะกลัวที่ฟางมีสามีแล้วอะ
มันไม่เกี่ยวกันเลยเจ้ นี่เป็นผู้ชายคนแรกเลยนะที่กล้าปฏิเสธฉันอะ ทำไมมันถึงปฏิเสธฉัน ทำไมอะฮะทำไมถึงกล้าปฏิเสธ นี่แกอัดเสียงเหรอแกอัดเสียงทำไมไอเด็กกระล่อนแกอัดเสียงทำไมอะเจ๊หมายมาจัดการเลยแกอัดเสียงมาทำไมแกเอาไปทำอะไรฮะ
นี่
เอาไปทำอะไรพูดมาเลยนะแกต้องการอะไรฮะ
แกทำอะไรของแกเนี่ยฮะ บอกมาเลยนะ
บอกแล้ว
โอ้ ยใจเย็นๆก่อนครับ ผมแค่อยากจะเอาเรื่องราวของพวกพี่ไปทำวิจัยแค่นั้นเองครับ
วิจัยเหรอ
ถ้าบอกพวกฉันตั้งแต่แรกก็จบแล้วนี่มาทำลับลับล่อล่อพวกฉันไม่ทำร้ายหรอกนะ
ครับ ผมจะไม่เปิดเผยชื่อพวกพี่แล้วก็ไม่เขียนเรื่องที่พวกพี่ไม่สะดวกให้เปิดเผยครับ เริ่มเลยนะครับ ทำไมพี่ฟางถึงมาทำงานนี้ครับ
แม่ฉันป่วยอ่ะฉันก็เลยต้องการหาเงิน ก็เลยมาทำงานนี้ แต่ว่าสุดท้ายก็หาเงินไปรักษาแม่ไม่ทันอ่ะแม่ตายซะก่อน แต่ฉันก็ทำมาตลอดเลยนะ
ครับแล้วเรื่องแฟนของพี่
นี่เจเล่าให้ฟังใช่ไหมเนี่ย มันก็เป็นคนชวนฉันมาทำนี่แหละแล้วเราก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันคงเพราะว่าศีลเสมอกันละมั้ง
แล้วเวลาโดนคนมองมาหรือว่าโดนนินทาพวกพี่รู้สึกยังไงอะครับ
พวกเราอะ เลือกชีวิตแบบนี้เองใครจะมองแบบนั้นมันก็ไม่แปลกหรอก แต่สุดท้ายแล้วเงินก็เป็นปัจจัยที่ขาดไม่ได้ถูกไหม
พวกเราอ่ะไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนก็แค่ช่วยให้คนคนหนึ่งเขาผ่อนคลายแค่นั้นเอง ฉันมีจรรยาบรรณในอาชีพนี้พอแล้วก็มีข้อจำกัด ใครที่ขอมากไปหรือว่าขออะไรที่มันพิสดารอ่ะฉันก็บายจ้ะ
ครับแล้วเวลาเจอลูกค้าที่ ไม่ตรงสเปคอย่างเงี้ยฮะรู้สึกยังไงกันนะครับ
เจเจอบ่อยแต่ว่าเพื่องานเพื่อเงินน่ะเนาะ
มันก็ต้องทำต่อไปอ่ะเพราะมันคืออาชีพเราเราก็เลือกไม่ได้ถูกไหม
ครับแล้วก็ เวลาแต่งตัวกันนี่ เลือกยังไงอะครับ ขอบคุณพี่ๆนะครับที่ให้ข้อมูลผม พอได้ฟังแบบนี้มันก็ ทำให้ผมเข้าใจอาชีพพวกพี่มากขึ้นเลย
ยินดีจ้ะ ถ้าอยากรู้อะไรเนี่ยก็มาถามเพิ่มเติมได้นะ แต่ว่ารอบหน้าต้องซื้อดิ้งนะ พวกพี่ไม่อยากเสียเวลาฟรีๆอ่ะ
ครับ งั้นวันนี้ผมขอตัวกลับก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวจ้า น้องเป็นคนทำให้พี่ๆเนี่ย ไม่ได้ไปดูแลแขกโต๊ะอื่น
อืม
เพราะฉะนั้นขอค่าเสียเวลาด้วยจ้ะ
ได้ครับ 2,000 พอไหมครับ
พอจ้ะ
ครับ ผมกลับแล้วนะครับ
จ้า
โอ๊ย ขอโทษครับ ขอโทษครับพี่ขอโทษครับ
เอ้านัท มาทำอะไรที่นี่อ่ะ
เขาเบื่อเบื่อ อยากไปเที่ยวที่นี่บ้างจะได้ไม่ซื้อดิ้งแกไง
แหละ เอ้าน้องกันอึ้งอะไรอ่ะ หรือว่าจะซื้อดิ้งผัวพี่
เออไม่ดีกว่าครับ ผมกลับแล้วครับ
จ้า
บ๊ายบายครับ
แกเกือบได้ลูกค้าแล้วเนี่ย
ไม่ไหวฮะ
อุ๊ยอ๋อ
คุณเป็นใคร เข้ามาทำอะไรที่นี่อ่ะ
เออ เปล่าค่ะ ไม่ได้เข้ามาทำอะไรค่ะ เกือบโดนจับได้แล้วไหมล่ะ ฉันต้องหาหลักฐานเมียน้อยแกให้ได้ไอ้ออฟ ผัวแห่งซวย แกโดนฟ้องหย่าหมดตัวแน่
เที่ยงแล้วไปหาอะไรกินกันไหมคะ
อืมแล้วฟางอยากกินอะไรล่ะจ๊ะ
ร้านเดิมก็ได้ค่ะ อร่อยดี
โอเค
เฮ้ย คุณเอามานี่ โหย มันลบรูปฉันทำไมเนี่ย นี่มันโทรศัพท์ของฉันนะ คุณไม่มีสิทธิ์
แต่นี่มันบริษัทของผม คุณมาละเมิดบุคลากรของผมที่ทำงาน คุณก็ไม่มีสิทธิ์ เดี๋ยวคุณ
อะไรอีกล่ะ
ทางออกอยู่ทางโน้น แล้วอย่าให้ผมเห็นว่าคุณมาทำลับๆล่อๆในที่ของผมอีก ไม่อย่างนั้นผมจะ
จะทำอะไรอ่ะ
นี่คุณเป็นใครอ่ะ เห็นด้อมๆมองๆอยู่ มิจฉาชีพหรือเปล่าเนี่ย
เออ ไม่ใช่ค่ะ ฉันไม่ใช่มิจฉาชีพนะคะ คือ ฉันมาหาเพื่อนนะคะ นัดไว้
แผนกไหนอ่ะ
แผนก ส่งออกค่ะ
อ๋อ เพื่อนคุณฟาง
ยูนิค
ครับคุณนัท
ผู้หญิงคนนั้นชื่อฟาง ไม่ผิดตัวแน่ ที่เคยได้ยินออฟคุยโทรศัพท์กับฟาง ไอ้ออฟไอ้ผัวชั่วมีชู้จริงด้วย นี่ก็จะเลิกงานละ แกจะไปทำอะไรกันที่ไหน ฉันจะตามไปประจานให้ถึงที่เลยคอยดู
นี่คุณ คุณมาอยู่เฝ้าอะไรตั้งแต่เช้าจนเย็น เมื่อกี้รปภ.ก็บอกว่าคุณมาด้อมๆมองๆเข้าไปข้างใน คุณต้องการอะไรกันแน่
ฉัน
งั้นผมคงต้องปกป้องพนักงานของผม ถ้าคุณยังอยู่เนี่ย ผมเกรงว่าพนักงานของผมจะไม่ปลอดภัย รปภ.
ครับผม
อย่านะคะ อย่าไล่ฉันไปนะคะ อย่าจับตัวฉันเลยนะคะ ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดอ่ะ ฉันไม่ใช่มิจฉาชีพ
มิจฉาชีพที่ไหนจะบอกว่าตัวเองเป็นมิจฉาชีพล่ะ
อย่านะคะ อย่าจับตัวฉันเลยนะคะ คุณจะให้ฉันทำอะไรก็ได้อ่ะ อย่าจับตัวฉันเลยนะคะ
อะไรก็ได้งั้นเหรอ
ค่ะ
งั้นคุณช่วยซื้อผัดไทยให้ผมที่หน้าปากซอยนะ แล้วก็ไก่ย่างตรงทางโค้งก่อนที่จะเลี้ยวเข้ามา แล้วก็จะมีทางแยก คุณก็ช่วยซื้อลูกชิ้นให้ผม5ไม้ ราดน้ำจิ้มใส่ผักเยอะๆด้วย จำได้ใช่ไหม เอานี้ไป
ลูกชิ้นปากซอยไก่ย่างใส่ผักผัดไทยแยกน้ำจิ้ม โอ๊ย
เห็นไหมแค่นี้คุณก็จำไม่ได้รอพอจับตัวไว้เลย
อย่านะคะฉันไม่ทำอะไรผิดเลยอะฉันแค่มาจับตัวนางเมียน้อย เดี๋ยวฉันไปซื้อของที่คุณสั่งนะคะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย6 โมง เฝ้ามาตั้งแต่เช้าเย็นๆมาตายตอนจบอ่ะ เพราะแต่บ้านั้นคนเดียวเลย รปภ. รปภ.
เอ้า ว่าไงครับคุณ โอ้โห
เจ้านายไปไหนอ่ะ นี่ไงของกินนี่ฉันไปซื้อมาให้อ่ะ
อ๋อ พอดีว่าเจ้านายผมอ่ะฝากบอกว่าไอ้ของพวกเนี้ยให้คุณเอาไปกินเลย ก็คุณยังไม่ได้กินอะไรแต่เช้านี่ โอเคนะ
คุณ นี่คุณอีกแล้วเหรอ คุณยังไม่เลิกตามดูอีก ที่นี่ไม่มีอะไรให้คุณสืบหรอกนะ
ขอบคุณนะ
ไม่เป็นไรอ่ะ ผมไม่อยากให้คุณเสียเวลาชีวิตไปกับคนที่เขาไม่ได้รักคุณ
ฉันหมายถึง ขอบคุณสำหรับอาหารเมื่อวานอ่ะ ฉันมัวแต่โกรธจนหูดับ ขาดสติลืมกินข้าวเลยอ่ะ
จ้ะที่รัก เดี๋ยวคุณเอารถออกมารับได้เลยนะ ผมจะไปรอแถวๆต้นซอยเหมือนเดิม
คุณปลอมลายเซ็นลาป่วยให้ฉันแล้วใช่ไหมคะ
<laughs> แน่นอน คุณลาป่วย ส่วนผมเนี่ยก็เซ็นออกไปพบลูกค้านอกสถานที่เหมือนเดิม แค่เนี้ยเราก็ได้เงินที่ผมเบิกมาเป็นค่าต้อนรับลูกค้า เอาไปใช้ส่วนตัวกันได้อย่างสบายๆ คุณอยากกินอะไรหรูๆ ก็สั่งได้เต็มที่ตามใจคุณเลย จ้ะ
คลิปเสียงเนี้ยของคุณ ส่วนคลิปเสียงต่อไป ของฉัน มีความสุขมากไหม
ไหม คุณมาที่นี่ได้ไงอ่ะ
ฉันถามว่าคุณมีความสุขมากใช่ไหม
เกิดอะไรขึ้นคะ คุณไหม นี่ภรรยาคุณตามมาถึงออฟฟิศเลยเหรอคะออฟ
เธอเป็นอะไรกับสามีของฉัน
ฉันอุตส่าห์ระวังตัวเองมาตลอด แต่ไหนๆที่นี่ก็ไม่มีกล้องแล้วอะเนาะ ฉันพูดได้ใช่ไหมคะออฟ ว่าเราเป็น ผัวเมียกัน
เฮ้ย
อีก็ที่นี่มันไม่มีกล้องวงจรปิดแล้วไง
ไหม คุณทำเกินไปแล้วนะ ขอโทษคุณฟางเขาเดี๋ยวนี้
ปกป้องกันขนาดนี้ยอมรับแล้วใช่ไหมว่าคุณมันเลว เป็นชู้กันมานานแค่ไหนแล้วล่ะ
ก็นานพอบอกกับที่ออฟเขาทำงานที่นี่แหละ ฉันเป็นคนเอาเขามาทำงานเอง เราจะได้ทำอะไรกันสะดวกสะดวกหน่อยอะ
ผู้หญิงก็ร้ายผู้ชายก็เลวเหมาะสมกันดีนี่
ไหม ขอโทษคุณฟางเขาเดี๋ยวนี้
ขอโทษเหรอ ขอโทษ ที่เมื่อกี้ฉันตบเบาไปโอ๊ย ค่าปรับทำร้ายร่างกายไง ฉันไม่ชอบเอาเปรียบใคร
คุณสมบัติของคุณออฟกับคุณฟาง ไม่เหมาะสมที่จะเป็นบุคลากรของบริษัทผมอีกต่อไป คุณไม่ใช่พนักงานที่นี่นับตั้งแต่นี้เป็นต้นไป
ทำไมเป็นแบบนี้ล่ะคะออฟ
อยากรู้เหรอ
ผมว่าคุณเป็นคนดี เรามาร่วมมือกันนะ
ร่วมมืออะไรเหรอคะ
ผมว่าคุณเปิดโทรศัพท์มือถือของคุณแล้วก็อัดเสียงไว้ในตอนนี้เลยนะ คุณจะได้รู้อะไรดีๆไว้ใช้เป็นหลักฐานคลิปเสียงประกอบกับภาพที่ผมได้มา แล้วผมก็จะส่งให้คุณ
ฉันจะมีหลักฐานในการฟ้องหย่า
ส่วนผม ก็จะได้หลักฐานประกอบพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของพวกเขา มากพอถึงขนาดที่ผมจะไล่พวกเขาออก โดยไม่ต้องจ่ายเงินให้พวกเขาสักบาท ที่ผมห้ามคุณไม่ให้ถ่ายรูปพวกเขาเนี่ย เพราะผมกลัวว่าคุณจะใช้อารมณ์ ถึงขนาดที่พวกเขาเนี่ยระวังตัวแล้วก็ไหวตัวทัน
งั้น ตกลงค่ะ
จ้ะที่รัก เดี๋ยวคุณเอารถออกมารับได้เลยนะ ผมจะไปรอแถวๆต้นซอยเหมือนเดิม
คุณปลอมลายเซ็นลาป่วยให้ฉันแล้วใช่ไหมคะ
แน่นอน คุณลาป่วย ส่วนผมเนี่ยก็เซ็นออกไปพบลูกค้านอกสถานที่เหมือนเดิม แค่เนี้ยเราก็ได้เงินที่ผมเบิกมาเป็นค่าต้อนรับลูกค้า เอาไปใช้ส่วนตัวกันได้อย่างสบายๆ คุณอยากกินอะไรหรูๆ ก็สั่งได้เต็มที่ตามใจคุณเลย
คลิปเสียงที่พวกแกยักยอกเงินของบริษัทไปใช้ส่วนตัว แล้วก็คลิปภาพที่พวกแกเป็นชู้กันได้ครบแล้ว เตรียมตัวไปเจอกันที่ศาลได้เลยนะจ๊ะ ฉันจะฟ้อง แต่ถ้าพวกแกไม่มีเงินน่ะ ก็เตรียมย้ายไปอยู่ฮ่องกงได้เลยนางเมียน้อย ส่วนแก ไอ้ผัวชั่ว ฉันจะฟ้องแกให้หมดตัวเลยคอยดู